พักนี้ออกบ่อยหน่อยนึง เพราะว่าจะออกพรรษาแล้ว ไม่อยากให้คนทำชั่ว เราก็ไม่ใช่ว่าดีสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ยังดีหน่อยนึง ที่ว่าวันวันหนึ่งนะ นั่งกรรมฐานไป พิจารณาไป อย่างโน้นนี่นั่นโน่น มันก็อดไม่ได้ว่าจะไม่คิดเรื่องบ้านเมือง เป็นคนชอบเสือก เป็นคนรักชาติ ไม่อยากให้ชาตินั่งดูบางทีก็ ฟังหลวงปู่ ฟังหลวงพ่อจรัญ คือเรานั่งมานานแล้วไง จิตมันก็เข้าที่เข้าทางเนาะ ก็เราพิจารณา คนนี้ต้องเป็นแบบนี้ คนนี้ต้องเป็นแบบนี้ คนนี้แบบนี้ มันก็เป๊ะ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 แล้วนะ อยากให้คนดีทั้งหลายช่วยกันเนาะ ประเทศชาติเราจะได้เจริญรุ่งเรือง ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องชาติศาสนาก็ไม่ได้ ไม่พูดถึงนักการเมืองก็ไม่ได้ คนเราต้องมีจิตรู้จักดีชั่ว แต่ทุกคนรู้จักดีชั่วทั้งนั้นแหละ แต่ว่าถ้าความโลภไม่บังตาเนาะ คนเราไม่มีอะไรเลย ตายไปก็เอาไปไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว เนี่ยดูคนตายมา ป๊าป๊าก็ตาย ลูกสาวก็ตายไป เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ได้เลย ป๊าป๊าทำงานรถไฟฟ้าใต้ดินนะป๊าป๊า แฟนจบวิศวะนะ ที่ตายไปแล้ว ลูกสาวก็จบปริญญาตรีแล้ว สังคมศาสตร์จบแล้ว ก็ตาย คนเราเกิดมาใช้กรรม คนเรามีความรู้มีการศึกษาในทางธรรมในทางที่ดี ลูกสาวที่ตายไปอ่ะ ก็เราเห็นความตายมาเยอะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว มันไม่จีรังยั่งยืนนะ ความตาย ความดีดีที่สุด ใครที่ร่ำรวยแล้ว มีเงินมีทองแล้ว ถ้าเป็นเรานะ รวยขนาดนั้น ป่านนี้เราเข้าวัด สร้างวัดเป็นสิบๆ แล้ว สร้างบารมีเยอะๆ ภพหน้ามีจริง ชาติเนี้ย ชาติหน้ามีจริงนะ ชาติหน้ามีจริงนะ ภพหน้ามีจริงนะ เดี๋ยวนี้เด็กอายุ 12 13 มีลูกมีผัวแล้วเห็นไหม ศาสนา ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันถดถอยลง คนเราถ้าอายุ 60 70 80 90 ไปแล้ว ก็สร้างบารมีเยอะๆๆๆๆ มันถึงจุดแล้วไง เราต้องสอนลูกเราให้ดี สอนลูกสอนหลานให้ดีว่า เอ้ย เราอายุมากแล้วนะ ต่อไปข้างหน้าต้องพัฒนาตัวเองนะ ต้องนั่งกรรมฐานเยอะๆ แต่บางคนแก่แล้ว ไม่รู้เลย ตายไป ไปเป็นงู เป็นงูนี่คือห่วงสมบัติ เป็นงู เป็นจิ้งจก เป็นตุ๊กแก เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นจริงๆ นะ